เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่าการเล่นเกมจะมีผู้เล่นอยู่หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นสายเฮฮาสาย entertain เล่นสนุกกับเพื่อนๆ สายโชว์สายเทพต่างๆนะครับผมแต่จะมีอยู่ผู้เล่นประเภทหนึ่งที่ทุกคนไม่อยากจะเจอ นั่นก็คือผู้เล่นสาย toxic ครับผู้เล่น toxic นี่ก็จะมีพฤติกรรมที่ทำให้ทีมตัวเองหรือทีมตรงข้ามเนี่ยเกิดอาการหัวร้อนแทบจะอยากหักโทรศัพท์ทิ้งเลยก็เป็นไปได้นะครับผมและตานี้นั้นผมก็เจอผู้เล่นประเภทนี้ครับเหตุการณ์คร่าวๆของการ toxic ในครั้งนี้ก็คือยอนไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองต้องการนะครับผมก็เลย พิมพ์บอกทุกคนก่อนเริ่มเกมว่าออกละ bye เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพฤติกรรมที่เขาทำนั้นคืออะไร
My power looks familiar. Could it be that you've met my cousin, Sinestrea?
First blood!
เริ่มเกมมาเทพยอนก็ได้วิ่งไปแจกคิกซี่ก่อนเลยครับ1 kill
Cape during combat.
An enemy has been defeated!
A murder committed is not to be
หลังจากที่เทพยอนเกิดมาไม่นาน เขาก็ได้วิ่งไปแจกให้คลิกซี่ kill ที่2ออกระบายออกคุณเหรอ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักผมจึงเกาะป้อมแล้วก็รอเคลียร์ wave อย่างเดียวนะครับ และในที่สุดคิวแรกของผมก็ได้มาแล้วครับผมเหมือนจะล้าหน่อยๆแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันทำ แค่เกมกันวะ ดูมัน
Enemy ultimate!
คือมัน น่าเกลียดไปไหม
My bat. It hides in my
และในจังหวะนี้ผมก็คิดว่าผมจะออกไปลาดตระเวนหาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนะครับ และผมก็ได้มาเจอทาร่าและก็ซีเนียลครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ตายเลย ถึงแม้สถานการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เพื่อนทุกคนก็พยายามสู้กันอย่างเต็มที่ยกเว้นเทพยอน
Shut down. An ally has been defeated.
เขายังคงตั้งหน้าตั้งตาสานต่อเจตนารมณ์ของตัวเองต่อไป
A murder committed is not to be excused for anyone or anything.
An ally has been defeated.
ตอนนี้ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ผมก็คิดว่าน่าจะรอการแพ้อย่างเดียว ผมเลยตัดสินใจนะครับผมไปแก๊งที่เลนกลาง หลังจากที่ผมแก๊งคิกซี่สำเร็จที่เลนกลาง ผมจึงมีไอเดียว่าผมต้องไปช่วยยีน่าที่ offlane กดฟอร์เรนต่อ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สถานการณ์เหมือนกำลังจะดีขึ้น แต่ยอนก็พยายามที่ทำให้มันแย่ลง
Executed.
แล้วแต่มันนะผมไม่ได้ซีเรียสจะดูพฤติกรรมมันเอา ดูมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคุณผู้ชม
One must surpass their worth to become indomitable.
หลังจากที่ผมหนีเอาตัวรอดจากคิกซี่มาได้ ผมจึงรีบกลับไปเลนล่าง
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
และในจังหวะนี้ผมกับแก๊กพยายามที่จะลอบสังหารกระทำชำเราเอลสุ ถึงแม้ภารกิจในการล้วงเอลสุจะล้มเหลว ผมจึงคิดว่าผมจะเคลียร์ creep แล้วก็ warp กลับบ้าน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมพยายามที่จะสู้กันอย่างสุดพลัง แต่ยอนก็พร้อมจะทำให้พังอยู่ดี
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ถึงแม้ว่าเสียงนกหวีดจะไม่ดังกรรมการจะไม่ยกธงแต่ผมก็เห็นว่าฟอร์เรนกำลังล้ำหน้า
Indomitable.
Your tower has been destroyed.
เกียรติแห้งคืออีนั่งไห้แล้วว่าจักนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถึงแม้ว่าฟลอเรนติโนพยายามจะหลบหนีการจับกุมครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่รอด หลังจากที่ผมส่งฟอร์เรนกลับบ้านไปหาครอบครัวด้วยรถนครชัยแอร์รอบบ่าย2 โมงตรง ผมจึงตัดสินใจดันป้อมบนต่อ
Your team has destroyed a tower.
หลังจากที่ผมได้ป้อมบนเสร็จ ผมจึงคิดว่าผมจะมาจอบบ้อนรอใครสักคนจะผ่านมาทางนี้ ในขณะที่ผมยืนจอบบ้อนอย่างสบายใจนั้น ยีน่าก็กำลังเอาตัวรอดจากทาร่าอย่างตาลีตาเหลือก
Relentlessly from a bloodlust. Then I take it on.
และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คิดว่าผมมายืนหาสแต็กอะไรตรงนี้ แทนที่จะไปแกงใช่ครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ พอผมคิดได้ผมจึงจ้วงยาวสาวลึกไปที่เลนกลาง
Tragedy of that night.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้ถ้าผมรีบใช้อันติตั้งแต่แรกผมคงตามล่าทาร่าไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็สู้กันอย่างเต็มที่ ยอนก็ไม่ต่างกันครับ เขาก็พยายามสานต่อเจตนารมณ์ของเขาเช่นกัน
Defeated.
เพิ่น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นั่งไห้แล้วจ้าเล็กน้อยผู้นี้
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from a
เกลียด แห้ง
ฟลิกเกอร์
bloodlust,
ยังไม่ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
และในจังหวะนี้ผมล้วงคิกซี่ได้แต่ผมก็ไม่รอดน้ำมือของฟอร์เรนครับ
Evolve.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
A letter from me beckons your end.
ฟ้องแม่แล้วมั้งนะ
Dark Slayer has been defeated.
ถ้าหากคุณผู้ชมรับชมมาถึงตอนนี้แล้ว จะเห็นได้ว่าทีมของผมกำลังกอบกู้สถานการณ์คืนมาได้ เล่นๆอยู่น้องเขาก็พิมพ์มาว่าผมเปิดบอทไว้ไปดูต๊อกต๊อก เป็นพฤติกรรมที่ very good มากเลยครับ ถึงผมจะไม่ใช่หมอดูแต่ผมก็เดาว่า ลักษณะการเดินของทาร่าน่าจะมาฟาร์ม creep เล็กตรงนี้ ผมจึงดักรอ
Familiar? Could it be that you've met my cousin, Sinestrea?
ฟอร์เรนทนดูไม่ได้ที่เห็นทาร่าตายไปต่อหน้าต่อตา เขาจึงทำการแก้แค้นให้เพื่อนของเขา ฟอร์เรนมึงเนี่ย
Destroyed a tower. You have been defeated.
เอาดิ
An enemy.
Be excused for anyone or anything.
เอาได้แล้วเนี่ย
You have been defeated.
ตาย
You have
และในจังหวะนี้ผมก็คำนวณผิดพลาดนะครับ คิดว่าตัวเองจะเอาได้และไม่ตายแต่ผมก็ไม่รอดครับ
An
แจกขนาดนี้ งองแงไม่รู้จะทำอะไรจะแบบจะอยากเล่นให้ทีมแพ้แต่ก็ทีมเก่งอะนะคิดออกไหม
You have defeated an enemy.
<laughs> ยอนแม่งไม่รู้จะแบบวันนี้คือวันไม่ดีของมึงอะมึงเจตนาอยากให้ทีมแพ้แต่แบบมึงดูดิทีมเล่นโหดกันทุกคน
An ally has been defeated.
คนดูดูเอานะครับ สภาพมัน1-14มันเป็นแบบความพยายามที่จะแบบเรียกร้องความสนใจให้ได้มากที่สุดที่ออกมา เขายังคงไม่ลดละความพยายามที่จะแจก แจก และก็แจก
Your tower has been destroyed.
Blade of Blood! Will of Blood! A murder committed is not to be excused for anyone or anything.
เข้าไปลวงยากว่ะ
Bloody Pursuit!
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
One must surpass their worst to become indomitable.
Bloody pursuit!
ป้อมในของเราถูก
และเมื่ออ้อยทำการล้วงเอลสูได้สำเร็จ และนี่คือจังหวะและโอกาสที่ดีที่สุดในการสวนกลับ ผมจึงตัดสินใจเข้าล้วงคลิกซี่อย่างไม่สนใจอย่างอื่นเลย
An enemy. Dominating. Your tower has been destroyed.
มันพยายามจะดูเดี๋ยวมันพยายามจะถ่วงให้มากที่สุดแต่คือทีมไม่จำเป็นต้องมีมันอ่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โคตรน่าสงสารเลยเอาคนดูดูดิไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ จะงองแงให้ทีมแพ้ก็ทีมก็เล่นดีแม่งไม่ได้ใจขอเล่นเลนนั้นเล่นนี้ก็เขาก็ไม่ให้เล่น
You have been defeated.
ก็เลยงองแงซะเลย 1-15 ซะเลย
Your team has destroyed a tower.
ดีนะอ้อยเล่นช่ำชิวเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าสงสารจริงไหมเอา
ถอย
ไม่ดมติดนิสัยดม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ส่งยาดมมาหน่อย ไม่ไหวแล้วเวียนหัวแล้ว
Calmly lay hold of it.
4-5 เล่น 4-5 ของจริงอ่ะคิดดูเด็
An enemy has been defeated. Double kill.
ถอย
You have defeated an enemy.
คิดเอาดิว่าเล่น 4-5 เนี่ยเอาดิมี 4-5 ไม่ตายสักคนด้วย4 คน น้
One must surpass their worth.
องยอนน่าจะแบบ ร้องไห้แล้ว
กลับไปกันบ้าน
My bat.
น่า สงสารจริง
It hides in
ระวังพุ่มไม้ด้วย
during combat.
Your team has destroyed a tower.
สองแล้ว
Shut down. You have
หลังจากที่ทุกท่านรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะสอบถามทุกท่านว่าคุณเคยประสบพบเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่และคุณเอาตัวรอดยังไงยังไงฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ น่าจะไม่ได้เล่นอีกนานเลยนะครับผมดูพูดจริงนะเนี่ย คือเจตนาไม่เล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ นะ ก่อกวน ตั้งใจไม่เล่น-9 คะ